สวัสดีครับนี่คือรายการเรียมเกมเมอร์ส
บอกว่าไม่ต้องมีไง
กับ ทำไมล่ะ กับเกม Saints Row The Third ในโหมด โหมด
ในโหมดอะไร
โหมดอะไร
โหมด อ่านชื่อโหมดแล้วดิ
อ๋อ ดับเบิลยู เอ็ม เรียกแค่นี้แหละ ดับเบิลยู เอ็ม ย่อๆ
WHORED mode นั่นเอง
Bullet Mode ใช่ Bullet Mode
ไม่ ไม่รู้อ่านยังไงนะแต่จะอ่านอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ครับ แล้ววันนี้อยู่กับผม JoeDarkAlone กับคุณเทนก็อต กากาก คลิปก็กากจริงๆอะ
จะพยายามอัพจะพยายามลงคลิปให้มาก ฮัลโหลได้ยินเปล่า
ได้ยินครับผม
โอเค
อะทำไมมันโหลดช้าจังครับ
อ้าวโอ้ขอในตำนาน
ว้าวฮ้อนในน้ำหนักทำไมมันอ้วนจังวะ
แฟนเขานะเขาเป็นเกรียนแมนนี่คือแฟนเกรียนแมน
นี่คือแฟนเคียนแมนเหรอเนี่ยอย่างนี้ขอตายดีกว่า
โอ้ โอ้ตายเลยอ่ะมาช่วยผมเลย
อ่ะเอ้ยเกียนแมนเขาไม่ช่วยใครครับ
เออหิวแล้ว
เขาพดุงความยุติธรรม
อืม เอาบ้างเอาบ้าง
ความยุติธรรมไม่แฟร์ มารีวิวผมก่อน
ได้เลยได้เลย
ไม่
เฮ้ หันมาดีเลย
ทำไม ทำไมคุณทำกับผมอย่างนี้วะ
จะมาดูดิว่าเราจะรอดกันได้สักสักกันกี่เวฟ
โคโยตี้อักลี
เอ้ยทำไมมันแปลกๆอ่ะ
นั่นเด็กมันโดนมอมเหล้า
<laughs> พวกเรา เออ
เอ๊ะมีคนกล้ามอมเหล้าผู้หญิงคนนี้แล้วเนี่ย
เออ มันเป็นอะไรวะเนี่ยเป้ามันสั่นๆอ่ะนะ
เออ
เราบอมเราอ๋อ เหมือนโดนบอมเล่าเลยวะฮะระเบิดไปกิน ไม่โดนใครเลย
เอ้ยผมยิงใครไม่โดนเลยเนี่ย
เอาโดน <laughs> บอมเล่า โดนบอมเล่าแล้วยิงไม่โดน โดนโปะยา
ใช่ครับผมโดน
โอ้ยยิงไม่โดนเลยอะโคตรยากอะ ไอ
ยิงยิงพอยิงโดนอยู่แต่ยิงหัวยิงยากมาก
โดนอะแต่โดนนิดเดียว ชีสโอ้โห ไข่แตกเลยครับโดนจากชั้นบนมาชั้นล่าง ไอ้ป้า
เรียกกูป้า
ไม่ได้หมายถึงคุณว่าเป็นป้า
เออ
หมายถึงอีก
แฟนเกียนแมนเลยนะครับคุณดูพูดผมไม่ได้
ไม่ได้หมายถึงคุณโอ้เจ็ดต่อห้า โอ้
ยังไงล่ะแฟนเกียนแมนเขาเป็นตำนาน
กับงานที่กากโอ้ เวฟสองก็จะตายกันละโอ้โหลูกซองยักษ์
คุณจะ อะอะไรนะ
ลูกซองยักษ์
เออเราไปปืนไม่เพ่ยังวะ
เอ้ยทำไมคุณได้ปืนนั้นน่ะ
ผมเป็นตำนานผมบอกแล้ว
โอ้นี่ นี่ปืนผมได้ปืน
โอ้ทำไมตัวแม่งโคตรใหญ่เลยวะ
ปืนกลยักษ์ รู้แล้วเพราะอะไร เพราะอะไรวะ
ไม่รู้ที่ปืนใหญ่เพราะตัวมันใหญ่นี่เอง
อืมตัวเราโคตรเล็กเลยอะ
วัวอะไรยังตัวใหญ่อีก
อืม อุ้ย
วัวอะไรยังตัวใหญ่อีกนะมึง
อ่ะอยู่ไหนกัน
เออมีโล่ด้วยเว้ย
กระสุน กระสุนกระสุน เราไม่เล่นมุกละ
เอ้ย
ทีบทีบทีบ
เอ๊ะนั่นมันนั่นมันสปาร์ต้า
เอ้ย
ถีบแม่งถีบแม่ง
ทีบเดียว
แม่งถีบแม่งทำไมมันไม่ตายวะ
เออยิงหัวมัน ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยแหม complete complete
กว่าจะจบ สำเร็จ
complete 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 โอ้เว็บที่สามผ่านไปโอ้นี่แหละของโปรด
อ่ะเออเลื่อยไฟฟ้าในอำนาน
แล้วเราก็จะเจอซอมบี้ใช่ปะ
เฮ้ยกูเป็นมนุษย์เกียนเลย ขึ้นมาหาเกียนแมนหน่อยดิ โอ้เรารู้เกียนแมนเขามีแฟนคลับมาก
อืมหาด้านล่างหน่อย
ไม่รู้ว่าด้าน
เอ้ย
ด้านบนมีโคตรเยอะเลยอะ
มิสเตอร์ ด้านล่างมีนิดเดียวเองอ่ะโอ้ยขอด้านล่างหน่อยดิ
อ่ะ
เอากดผิด
ไอ
อืมล็อก
อ่ะ เราคิวกันว่า
ไอ้ป้ามานี่
เขาเขาชอบผม
ชอบอะไรหรอนี่ไงชอบเหรอ ชอบเหรอ
เย้
อ่านกันตั้งสิบตัว มาต่อ
ต่อเลยครับ เนี่ยปืนอะไรเนี่ย
ลูกซองอีกแล้ว
ลูกซองแบบเต็มแม็กเลยนี่หว่ายังไม่เคยอัปเกรดเต็มเลย
เยี่ยม บุม nice โอ้ภารกิจด่านนี้รู้สึกจะง่ายนะ
ได้ตอนนี้รู้สึกจะง่าย
ด่านมาได้บางด่านแม่งโคตรยากเลย เราเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟกันมาแล้ว
ได้ฮะเออ
กี่ครั้งนะสามครั้งใช่ไหม
ได้สามครั้งละนี่ครั้งที่สี่
ครั้งนั้นเซิร์ฟเซิร์ฟอ่าโอเค
โอ้โห สองกับหก
ไม่เท่ากับเมื่อกี้หรอกสิบเจ็ดกับเจ็ด วู้ what the
ดิวโดในตำนาน
โอ้ยจัง
คุณมีตาดึงมีดิวโดลองหนด้วย
เหรอใช่ ก็ตอนเช้าไง
เออได้เล่นกันเมื่อเช้า
ตอนสิบโมงเล่นกัน ตอนเล่นตอนสิบโมงเดี๋ยวรอผล
อ้า
จับโดนทีอู้
ไอ้มารีวิวก่อนแน่ เอ้ยผมไม่เล่นกับคุณละ
<laughs> โทษที มันหน้าตาเหมือนผมว่าผมต้องจัดการมัน <laughs> ไปไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว <laughs> เดี๋ยวให้ค่าหนึ่งตัว
อือหือ ยังให้ค่าอีกเนาะ
อีโอเคฆ่าเลย เออโอ้ยืนยืนเลย จบ
ตายอุ้ยตาย สี่กับสิบเจ็ด
เป็นคะแนนที่คุ้มค่ามากใช่ไหม
แหมคุ้มค่ามากเลยอ่ะ อะ
โอเคเยี่ยม เฮ้ยอันนี้เยี่ยมกว่า เย้ มาแล้ว โอ้โหทำไมไม่ลงแบบกิ้งตัววะ เฮ้ยจะตายแล้วไม่นานไม่นานมารับให้โจเลย เออ
เย้
เออ เฮ้ยคุณต้องมารีวิวเพราะไม่งั้นคุณค่าไม่หมด
ฆ่าหมดดิอย่าเถียงสิบเอ็ดตัวเอง
โอ้โห ยี่สิบวิเลยนะโอ้ยเห็นเห็นตูด ตูดตูดขาวมากไม่ตูดดำฮัลโหล
โหล เย้ ผมไม่รีวิวคุณหรอกครับ
เออ
เอ๊ะกระสุนหมดละ reload ได้เรา
เออ เออ
คุณตายไปซะเถอะ
เออ ไม่
เอ๊ะ อีกสองตัวไปไหนวะรีวิวให้หน่อยก็ได้ไอ้ค่าสองตัว เอ๊ะ มันกดรีวิวไม่ได้อะงั้นคุณไม่โชคร้ายไปแล้วกัน
เฮ้ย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 มันจบเลยนะเว้ย
ไม่เชื่อ เหลือกี่วิวะ
มันจบเลยนะเฮ้ย บอกแล้วไงว่ามันจบเลย
มันยังไม่จบเลยเหรอเนี่ย เอ๊ะ จบยังวะ มันไม่จบเห็นไหมผมบอกแล้ว
complete ด้วย อะไรวะ เฮ้ยมัน complete ได้ไงอ๋อเออมันต้องตายคู่นี่หว่า โหลุงี้ไม่น่า
ไหนอะ
โอ้ด่านเนี่ยยากโคตรนะนะ
เออใช่
เฮ้ยเกมกี่เกม เฮ้ยคุณจะติดหนูผม ไอ้ถ้าผมตายขึ้นมานี่ อย่านะเฮ้ยเฮ้ยผมตายนะเฮ้ย
<laughs> คุณตายก็มันไง
โอ้เกงกี่เต็มเลยจะตายแล้ว
เออเกนกิตัวหนึ่งเป็นแสนไม่ใช่เหรอวะ ที่พี่ออยเคยพูดไว้ถ้ามันไม่ได้แสนหนึ่งนะผมจะไปฆ่าพี่ออย
อู้ เอ้ยเร็วๆมาช่วยผมก่อน สามสิบตัวนะเฮ้ย
เออไม่
ทำไมดิวโดเต็มตัววะ ดิวโดรอบทิศกดค้างดิ
กดค้างอยู่ครับผม
แต่อีเสีย
ผมว่าแล้ว
เออ คุณเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเอาระเบิดยัดหน้าหน้าผม
มันไม่จริงคุณอย่าเถียง
เออไม่จริงไม่จริงอะหลักฐาน
ได้จบคลิปแล้วเว้ยไม่อัดแล้ว
ยังยังยังเราจะเล่นกันสามรอบ
จบจริง ผมไม่ไหวแล้วผมต้องไปเรียนพิเศษ
จริงเหรอ
จริง
ตอนไหนตอนไหน
ตอนนี้แหละ
ใช่เหรอ
ใช่ เอ้ย
เอ้ยคุณหนึ่งลูก
มันเป็นความจริงคุณเชื่อที่จะเชื่อกู เอาละตอนนี้ซุปเปอร์แมนในตำนานกำลังจะมาช่วยคุณแล้วเกนกิแม่งเป็นโจร
ไม่รู้
หลบก่อน
ไม่รู้เลย
คุณอยู่ไหนนะทำไมคุณยังไม่ลงมาอีกเออ
อ่า เห็นไม่รู้จริงๆมาก็ไม่เห็นแล้ว
ตายได้ไง
โอ้อะ ก็ระเบิด
ผมขึ้นไปช่วยคุณไม่ได้
ทู
มันกดปุ่มระเบิดยังไงวะ
โอ้ กดคิวไง
อ้าวเหรอ
โอ้โห เอาบินได้ เออ
โอ้ยผมจะตายละหลบก่อน
โอ้ยคุณเลยมาช่วยผมแล้ว
จะขึ้นไปช่วยยังไงมันขึ้นไม่ได้
อยู่ด้านล่าง
เอาเหรอ
เปล่ามัน เหนียว
กำเบยไปช่วยไม่ทัน
โอ้จบคลิปเลยครับ
เฮ้อ โดนระเบิดตัวเองอีก เอาละผมมีเทคนิคดีๆในการฆ่าพวกมันละ โอ้ ระเบิดมันติดตรงนี้วะ โอเคเหลือแค่กี่ตัวเนี่ยเหลืออีกสี่ตัว เย้
เยี่ยมยังไม่ยังไม่จบครับยังมีอีก รอบสุดท้ายครับ
ต้องทำอะไรเนี่ยรอบเนี้ย ไม่เคยถือปืนนี้
สะอาดแล้วมันแค่เป็นคราบเฉย
ให้ทำอะไรวะเนี่ย
ๆก็ให้ชาร์จไง โอ้โหซอมบี้เต็มเลยอยาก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 
มันยิงแล้วไม่ตายอ่ะ
ต้องชาร์จไงชาร์จสุดๆเลยอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยดู
เออผมยิงอยู่
ตายแน่ตู้ซอมบี้จิ๋วเออโดนลุงกิน
เอ้ยแล้วผมทำไง <laughs> โดนซอมบี้อะไรยำ
เออฆ่าได้แค่ตัวเดียวโอ้ย จบคลิปได้ละจะไปเรียนพิเศษเนี่ย
เออผมพูดเล่น
อ้าวชั่วรอบสุดท้ายครับ
อ่ะเราสุดท้ายแล้วครับผม
ดูดิ แค่เวฟนี้ยังไม่ผ่านอีกเหรอโอ้โหเป็นอะไรที่แย่มาก
ต้องเตะมัน เราจะไม่เราจะไม่ยิงแม่งเตะแม่ง
สัตว์เลี้ยง เตะมัน ต้องชาร์จโซนิกบี
เตะมัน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 เอ้ยเตะทีเดียวตายแล้วคุณ
อืม
เย้
เฮ้ยออกไปออกไปออกไป ช่วยคุณแล้ว เดี๋ยวผม
ขอบคุณมากครับคุณเตะแม่งเตะแม่งเตะเอ้ย
เอ้ยช่วยผมเลย
โดนอะไรยับตีนอีกแล้ว
เอ้ยอย่า เฮ้ยมาช่วยผมก่อนเร็ว
ผมกดรีวิวไม่ได้ เออผมจะตายแล้วตายแล้ว
ๆอ่า
โอเคไปแล้วรอบสุดท้าย
จบไปพูด
ครับจบลงแล้วนะกับ Saints Row เอ่อ W WHORED mode ถึง wave เก้าเท่านั้นก็ fail แล้วกากกันจริงๆเลยไอ้เทนก็อตเนี่ย
โอเค ใช่ เอ้ยมึงก็กาไอ้โจ
ครับแบบแค่นี้แหละครับบ๊ายบายเจอคลิปหน้า